BMW by Tete กลับมาอีกแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับโชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู อมรเพรสทีจสาขารัชดานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเต้อยู่กับพี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นค่ะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ นั่นก็คือด้านหลังของเราตรงนี้เลย BMW X5 นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ BMW X ห้า ทั้งสองรุ่นเลย นี่เลยค่ะ ซึ่งด้านซ้ายของเรานะคะคันนี้เลยค่ะ BMW X ห้า สามสิบ ดี M Sport นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นของเราด้านขวานะคะกับ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเต้จะพาทุกคนนะคะ มาเปรียบเทียบระหว่างรถทั้งสองรุ่นกันค่ะว่ามีอะไรที่ต่างกันบ้างนะคะ โดยเริ่มต้นเลยนะคะ มาดูกันที่ราคาก่อนเลยค่ะสำหรับ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport นะคะ ด้านขวาของเราคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นด้านซ้ายมือของเราค่ะ BMW X ห้า สามสิบ ดี M Sport ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองค่ะ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าแรงม้าสูงสุดเนี่ยได้ถึง สองร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าเลยล่ะค่ะ และยังได้แรงบิดสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรด้วยนะคะ และนอกจากนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถที่ได้แรงม้าเยอะๆ ได้พละกำลังเยอะๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะได้พละกำลังได้แรงม้าสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าเลยล่ะค่ะ และยังได้แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะคะ และนอกจากนี้นะคะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งด้วยไฟฟ้าได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้าของรถกันบ้างดีกว่านะคะ ไฟหน้าของรถ BMW X ห้า ทั้งสองรุ่นนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแบบใหม่ค่ะ เป็นไฟหน้าที่เป็น Adaptive แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีไฟแบบใหม่ที่เป็นลูกศรชี้ออกแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ แต่มีข้อสังเกตค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport จะได้โคมไฟที่เป็นสีดำค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ลองดูก่อนได้เลยค่ะ และมาดูที่กระจังหน้านะคะ เราจะเห็นได้ว่ากระจังหน้าของรถ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport ค่ะ รุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นะคะ จะได้กระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ตรงไตรคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นสีดำค่ะ ส่วนในรุ่นของ สามสิบ ดี M Sport นะคะ จะได้กระจังหน้าที่เป็นสีเงินโครเมียมนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่ารถทั้งสองรุ่นนะคะ ยังได้กล้องรอบคันค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆเลย เมื่อเราเห็นกล้องที่อยู่หน้ารถแบบนี้แน่นอนว่ารถต้องมีกล้องรอบคันอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันที่ล้อแม็กของรถทั้งสองรุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ BMW X5 ห้าสิบ อี M Sport ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าล้อแม็กนะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็ได้ลายที่เป็น Wide Spoke แบบนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็น BMW X5 สามสิบ ดี M Sport นะคะ ก็จะได้ล้อแม็กที่เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็ยังได้ล้อแม็กที่เป็นลายแบบ Star Spoke นั่นเองนะคะ แต่แน่นอนว่ารถทั้งสองรุ่นค่ะ ก็ยังได้คาลิเปอร์เบรกที่เป็น M สีน้ำเงินแบบนี้นี่เองค่ะ เรามาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะว่ารถ BMW X ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็น แอล ซี ไอ แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าไฟท้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่เลยค่ะ ก็จะได้รูปแบบไฟท้ายที่เป็นแบบใหม่ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปเหมือนคันธนูนั่นเองนะคะ ซึ่งไฟท้ายก็จะยาวตั้งแต่ด้านหลังค่ะ จะรดยาวมาจนถึงด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ตรงไฟท้ายนะคะ ยังมีสัญลักษณ์เขียนว่าเป็น BMW อีกด้วยค่ะ ข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราสังเกตได้อย่างชัดเจนมากๆเลย ด้านท้ายของรถนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าท่อไอเสียของรถทั้งสองรุ่นค่ะ จะมีสีที่ต่างกันนะคะ โดยในรถ BMW X ห้า สามสิบ ดี M Sport ค่ะ ก็จะได้ท่อที่เป็นสีเงินแบบนี้เลย ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับกระจังหน้าของตัวรถนั่นเองค่ะ ส่วน BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport ค่ะ ก็จะได้ท่อที่เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับกระจังหน้ารถนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท้ายรถ BMW X ห้า กันแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ BMW X ห้า สามสิบ ดี M Sport คันนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เราจะเห็นได้ว่าด้านท้ายนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระแบบนี้เลย เราสามารถเปิดแยกได้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ จะเป็นชิ้นที่เป็นแผงประตูด้านบน แล้วก็ชิ้นล่างนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยจุดเด่นหลักๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือจะได้ตัวม่านหลังค่ะที่เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ กดเปิดได้เลยแบบนี้ และม่านก็จะขึ้นมา นี่เลย รวมไปถึงเราก็สามารถที่จะสั่งเก็บม่านนะคะ เป็นแบบออโต้ได้เลยนะคะ ในรถคันนี้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของ BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport นะคะ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ซึ่งก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านท้ายของรถนั่นเองค่ะ ทำให้ถูกตัดระบบแผงกั้นสัมภาระที่เป็นแบบไฟฟ้าออกไปนั่นเองนะคะ แต่ก็ยังมีแผงกั้นสัมภาระให้อยู่นะคะ นี่เลยเราสามารถที่จะดึงมาแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ดึงปิดเองได้ อึ๊บชึบ อ่าแต่ว่าไม่มีแผงกั้นสัมภาระแบบไฟฟ้าแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ยังได้ช่วงล่างที่เป็น Adaptive M นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถที่จะปรับแข็งอ่อนได้ และยังสามารถที่จะปรับความสูงปรับระดับของตัวรถได้อีกด้วยนะคะ โดยกดปุ่มด้านหลังแบบนี้ได้เลยค่ะ เราจะมีปุ่มกดแบบนี้นะคะ เพียงแค่เรากดลงเท่านั้นเองค่ะ ตัวรถเนี่ยก็จะปรับลดให้เตี้ยลงค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการขนสัมภาระนั่นเองนะคะ ใครที่มีสัมภาระเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะยก แล้วก็ขึ้นรถได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ภายในของรถกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ใน BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport นั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่ารถทั้งสองรุ่นเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid นะคะ ด้านในค่ะ ภายในของตัวรถด้านหน้านะคะ คอนโซลเราจะเห็นได้ว่าจะเหมือนกันเลย แทบจะไม่มีความแตกต่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายการตกแต่งนั่นเองค่ะ ที่เป็นลายการตกแต่งที่เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Dark Silver M นั่นเองนะคะ ก็จะมีการถักผสมกับตัวคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ตามแบบฉบับของรถ M Sport นั่นเองค่ะ และก็ยังได้ Interactive Bar ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลย แล้วก็จะมีโลโก้ค่ะ ที่เป็นไฟแบบนี้นะคะ ที่เป็นรูป เอ็กซ์ ห้า นั่นเองค่ะ บ่งบอกได้ถึงความเป็นรถ เอส ยู วี ได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับรถทั้งสองรุ่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีเซลหรือว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ ก็คือเครื่องเสียงของรถนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นจะมีความแตกต่างกันนะคะ โดยในรุ่น BMW X ห้า ห้าสิบ อี M Sport เนี่ย จะได้เครื่องเสียงที่เป็น Bowers and Wilkins นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัว BMW X ห้า Diesel นะคะ ก็จะได้เครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon นั่นเองค่ะ และภายในห้องโดยสารของรถ BMW X ห้า ทั้งสองรุ่นนะคะ ก็จะได้ภายในที่กว้างเท่ากันเลยค่ะ ได้สเปซได้พื้นที่เท่ากันค่ะ รวมไปถึงบุหลังคาที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้ในส่วนของตัวหลังคาที่เป็น Panoramic Glass Roof นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของความสบายเวลานั่งข้างหลังค่ะ ก็จะรู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็นั่งสบายนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดซันรูฟได้อีกหนึ่งช่องแบบนี้เลย นี่เลย เราก็สามารถชูมือแบบนี้ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ BMW X ห้า ทั้งสองรุ่นนะคะ วันนี้เรารู้ข้อแตกต่างของทั้งสองรุ่นแล้วค่ะ ราคาที่ต่างกัน สามแสน บาท มีอะไรที่ต่างกันบ้างนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบรถ BMW อยากจะทดลองขับแล้วก็ติดต่อเต้ได้ที่ BMW by Tete ค่ะ ช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากเป็นเจ้าของรถ BMW อยากได้แคมเปญดีและโปรโมชั่นโดนใจต้องที่ BMW by Tete เท่านั้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย